ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ เรามาต่อนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง patch เสร็จแล้วนะครับ patch 1 patch 2 patch 3เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับของเกมนะครับPES 2013 PES 2013 อัปเดตเวอร์ชัน2023 ครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาในตัวเกมแล้วก็จะพบว่ามันมี ตัวหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นอยู่ทางขวามือของจอนะครับ อยู่ทางซ้ายของจอนะครับ ขวามือของคนเล่นนะครับ ของผู้เล่นนะครับ มันจะเขียนว่า gameplay นะครับ Play 2 2023 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นของจอย Play 2นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับให้เพื่อนนะครับ เห็นไหมครับ F1 มันจะบอกว่าเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ F2 เป็นการลดเสียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูก็ได้นะครับ เป็นการ ปิดเสียงครับโทษทีครับเป็นการปิดเสียงนะครับ F1 ครับส่วน F2 นะครับ F2 จะเป็นการ ลดเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ ส่วนมันจะมีตัว I ตัว K ตัว J แล้วก็ตัว L นะครับ พวกนี้จะเป็นใช้ในการ ปิดนะครับปิด ตัวตั้งค่าเนี่ยครับที่มันอยู่หน้าจอนะครับ สมมติว่าผมกดตัว K นะครับ ตัว K มันก็จะเป็นการ เลื่อนลงนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเครื่องหมายลบเห็นไหมครับให้เพื่อนๆกดตัว J นะครับ J มันก็จะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเก็บเข้านะครับ ก็คือมันจะพับเข้านะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับเป็นเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็กดตัว J ครับ แต่ถ้าเราอยากเปิดเราก็กดตัว L นะครับ มันก็จะเป็นลบถ้าตัว J มันจะเป็นบวกก็คือเป็นการพับเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นคาเมล่าเกี่ยวกับพวกสนามนะครับเราก็กดตัว J ครับเพื่อที่จะพับเข้านะครับไม่ให้มันบังนะครับก็ประมาณนี้ครับ ถ้าจะเอาออกนี่ มันน่าจะใช้จอย Play 2นะครับ แต่ว่าผมก็ หาวิธีเอาออกอยู่ครับ แต่ยังเอาออกไม่ได้ครับ กำลังหาวิธีอยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับเราตามจอยนะครับเราเสียบจอยเรียบร้อยแล้ว อ่ะสมมติว่าผมจะเข้าเล่นนะครับ เวลาเขาเล่นมันก็ไม่มีหรอกครับ มันจะมีตั้งแต่ แรกๆนะครับ เป็นการตั้งค่านะครับมันก็มาตัวนี้ก็จะมี ถ้ามันบังอย่างนี้เราก็สามารถที่จะกดตัว I นะครับให้มันออกได้นะครับ อยากได้ สมมตินะครับผมจะ เลือกเป็น สโมสรก็จะมี ตาสโมสรที่เปลี่ยนก็คือแอสตันวิลล่านะครับที่เปลี่ยนตาสโมสรใหม่นะครับนอกนั้นก็คงเดิมครับ วิธีการนะครับผมจะเลือกเป็นแมนยูนะครับที่มี การซื้อนักเตะเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ คู่แข่งจะเป็น เชลซีนะครับ ก็มีการซื้อนักเตะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้เป็นการตั้งค่าครับ ก่อนที่จะเตะนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าในเครื่องนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับให้เราคลิกออฟไปนะครับ เข้าเตะเลยนะครับ เวอร์ชันนี้จะเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ หาภาคภาษาไทยไม่เจอครับ เป็นแพทเสริมนะครับไม่เจอ เดี๋ยวเราจะทำภาคภาษาไทยครับเดี๋ยว ลองดูก่อนนะครับเพราะว่าส่วนมาก บางท่านอาจจะชอบแบบภาคภาษาอังกฤษมากกว่าครับภาษาไทยอาจจะภาคไม่ตรงครับ ภาษาอังกฤษอาจจะเวลาเรียนอาจจะเร้าใจ กว่าก็มีครับแล้วแต่
I'm John Champion, Jim Beglin's next to me, and welcome to Old Trafford.
คนชอบนะ ครับ
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
โอเคครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับวิธี การตั้งจอยนะครับ
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
ไม่เป็นไรครับมันมาก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้บังครับ เข้าตัวนี้นะครับเอาใหม่นะครับ เข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับก็ให้เราตั้งเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ ให้เราเป็นการ เรียกว่าอะไร ที่อยู่บนหัวนักเตะ <coughs> ขออภัยครับตัวนี้ก็จะเป็นชื่อครับ ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ เป็น number หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ให้เอาสุดเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับให้เรากด ตัวนี้นะครับเป็น ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับปิดไปเลยครับ2ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นการ on นะครับก็คือเปิดนะครับเปิด3นะครับเปิด3ปิด2นะครับตัวนี้ตรงนี้ปิดนะครับแล้วก็เปิด3ตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยนะครับ ให้เราเอาตัวนี้นะครับ บางครั้งถ้าเราลงใหม่มันอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับปิดไว้ตรงนี้ก็ได้ให้เรากดเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เอาตัวนี้นะครับ ก็ให้วิธีให้เราเลือกนะครับ ว่าให้เราช่วยไหมนะครับให้ คอมช่วยไหมหรือว่าไม่ต้องการให้คอมช่วยก็ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ถือว่าเสร็จไป1 step แล้วครับ step ที่2ครับตัวนี้เป็นการเลือกนะครับ เลือกว่าเราจะเอาอะไรครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นอนาล็อกนะครับอันนี้ก็จะเป็นทิศทางนะครับหรือเราจะเลือกแบบทั้งสองอันนะครับควบคู่กันเลยนะครับใครเล่นทั้งสองอย่างครับ วิธีการตั้งนะครับก็คือเข้ามาตัวนี้นะครับ ตอนแรกจะเป็นการตั้งแบบโจมตีนะครับโจมตีก็ตั้งตามนี้นะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ตัวนี้คือเป็นการควบคุมการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ ก็ตั้งตามผมไปเลยครับ เวลาเราตั้ง ติดตั้งเกมใหม่ๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับอาจจะสลับกันนะครับ หรือว่าเพื่อนต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับถนัดแบบไหนนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะ speed ถนัดแบบจอ L1 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ L1 หรือว่า R1 ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ นี่คือโจมตีครับตัวที่2ครับให้เรากด นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็คือ L นะครับ ปุ่ม L นะครับก็คือ L1 นะครับหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเลื่อนไปเป็นการป้องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมรับนะครับก็คือป้องกันนะครับ ก็ตั้งตามนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ถนัด อะไรหรือว่าอย่างเช่นเข้าไปสกัดบอลอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่สกัดบอลไม่ถนัดเนี่ย อาจจะไปเปลี่ยนมาเป็น O ก็ได้ครับวิธีการเปลี่ยนก็คือคลิกนะครับคลิกแล้วก็เลื่อนมาหาอีกตัวหนึ่งก็คือแล้วก็คลิกครับมันก็จะสลับกันเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วแต่ชอบครับเนี่ย หรือว่าเวลาเข้าไปตัดบอลหรือว่าเวลาออกไปตัดบอลประตูอย่างเงี้ยออกไปตัดบอลอย่างเงี้ยเวลาหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ย คู่แข่งหลุดเดี่ยวมาเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็จะประมาณนี้ครับเป็นการสกัดเนี่ย ลูกบ่งลูกอะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็เอาโอบางคนก็เอาสี่เหลี่ยม อ่ะ เรียบร้อย step ที่2ครับต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้ง เขาเรียกว่าอะไรสนามเล็กอ่ะบอร์ดหรือเปล่า สนามเล็กอ่ะเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งสีนะครับ ตั้งสีผู้เล่นนะครับว่าเราจะเอาสีไหนนะครับ ผมจะเป็น แดงขาวพวกนี้ก็กด on หมดเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นการตั้ง เสียงพากย์นะครับอันนี้เป็นเสียงพากย์ครับไม่เอาก็ได้ครับแต่ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสียงนะครับเสียง ที่มากับเกมครับเป็นเสียงเขาเรียกว่าอะไร เสียง ที่มันมากับเกมนะครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับต่อไปครับ ตัวนี้เป็นการระดับนะครับระดับก็จะมีตั้งแต่0นะครับแล้วก็บวก1บวก2นะครับแล้วก็ลบ2แล้วก็ลบ1นะครับผมจะเอาระดับอยู่ที่ประมาณบวก1ก็แล้วกันครับถ้าบวก2อาจจะเร็วเกินไปนะครับบวก1นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับแสงหน้าจอนะครับ ปรับไฟสนามปรับแสงหน้าจอปรับสีปรับอะไรทุกอย่าง ปรับอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นและลงได้นะครับ สูงสุดก็จะเป็น6นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็นลบ6นะครับ ถ้าใครชอบแบบสว่างๆก็เอาขึ้นก็ได้ครับพวกนี้ ไฟพวกสนามครับไฟหญ้าไฟ หน้าจอสีหน้าจอนะครับ โอเคครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องนะครับ เราจะเอายังไงครับ แต่ว่าผมจะตั้งเป็นตัวนี้นะครับ ก็คืออาจจะทั่วสนามอะไรสักอย่างไหมใช่ไหมผมก็จำไม่ได้นะ แต่ตัวนี้นะครับเราจะ เวลากล้องจับนะครับ เราจะ จับที่บอลนะครับ เราจะไม่จับผู้เล่นนะครับ จับที่บอลนะครับ บอลไปไหนเราก็จะเห็นบอลนะครับ โฟกัสที่บอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นผู้เล่นนะครับ ก็คือภาพรวมนะครับ เป็น play เนี่ย player ก็คือภาพรวม อย่างเช่นเป็นการเล่นแบบเกมรวมนะครับ แล้วผมจะเอาแบบ โฟกัสที่บอลนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าบอลกับคนอยู่ที่ไหนนะครับนักเตะเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ ถ้าไม่ชอบก็ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็ออกครับถ้าสมมติเราไม่อยากเล่นแล้วก็ออก เช่นกดออกแล้วครับแล้วกดเย็ดไปนะครับ ก็ออกไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่นแบบทีมยูฟ่านะครับ ยูฟ่าลีกนะครับแล้วก็สามารถกดที่จะกดเข้าเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่2นะครับ ตั้งค่าก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลีก แอฟริกานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เล่นแบบ Master League นะครับ ก็คือสร้างทีมเองนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้จัดการทีมเอง เป็นโค้ชเองนะครับ วิธีการสร้างก็จะมีแบบใหม่ หรือว่าเราบันทึกไว้แล้วอย่างนี้ครับ ถ้าเราบันทึกไว้แล้วก็เข้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นแบบทีมใหม่ก็ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับตัวนี้จะเป็นแบบเยาวชนนะครับ ก็คือสร้างเยาวชนขึ้นมานะครับ ให้เราควบคุมตัวเดียวเพียวๆนะครับ แล้วก็จะสามารถเตะได้ทั้งทุกลีกนะครับ ที่เราย้ายไปนะครับ เราอยากไปลีกไหนก็เราย้ายไป แล้วก็สามารถเตะทีมชาติได้ด้วยนะครับ คือเป็นตัวของเราเอง เหมือนกับตัวของเราเอง คุมตัวนั้นตัวเดียวนะครับ ให้เราเล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ได้นะครับ แต่ว่าผมตัวนี้ผมก็ชอบมากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พวกนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ตั้งค่าหรือว่าแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าโดยรวมนะครับ ตั้งค่าพวกเสียงพวก อะไรต่างๆนะครับ ตั้งค่าอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับอันนี้ก็ออกครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ คือหลักๆก็เลยก็คือ <coughs> ต่อไปครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก่อนที่จะ เตะนะครับ ขอใช้คำว่าเตะนะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าก่อนเข้าเกมแล้ว ตัวที่2คือตั้งค่าแบบเตะนะครับ ก่อนที่จะเตะนะครับ หรือว่าก่อนที่จะ ประชันกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการสอนตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเกมนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ